มีเหตุเพลิงไหม้โรงงานแกะไม้พาเลทครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมวอดไปทั้งหลังเลยนะฮะแต่ว่าแม่เจ้าของโรงงานเนี่ยเข้าไปเก็บของมีค่า
โอ
ปรากฏว่าโดน้ไฟลวกฮะโอ้โหหนังหลุดลอกเลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือสภาพของตอนที่ไฟกำลังลุกไหม้โรงงานแกะไม้พาเลทอยู่ในตำบลคลองหลวงแพ่งนะฮะในอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเรียกว่าต้นเพลิงเนี่ยอยู่ในโกดังนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสักตีสองครึ่งของเมื่อคืนนี้นะฮะ ไฟโหมไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากเพราะว่าภายในเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีทั้งไม้พาเลท
โอ
แล้วก็มีขี้เลื่อยใช่ไหมฮะจำนวนมากเพราะว่าเป็นโรงงานแกะไม้เนี่ยนะครับ
้ เชื้อเพลิงเลย
คือหลังจากที่ต้นเพลิงอยู่ในโกดังลุกลามไปยังบริเวณข้างเคียงที่เป็นบ้านพักของคนงานด้วยแล้วด้านโซนด้านหลังก็ยังมีห้องพักอีกต่างหากนะฮะนี่คือสภาพความเสียหายมีรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ก็ได้รับความเสียหายไปหลายคันเจ้าหน้าที่ระดม ฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้นะครับควบคุมเอาไว้ได้อยู่ในวงจำกัดแต่ว่ายังคงมีกลุ่มควันที่คลุกรุ่นอยู่แบบนี้เรียกว่ายังดับไม่สนิทก็เลยจะต้องใช้ฉีดน้ำเนี่ยเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาเพื่อกันไม่ให้ไฟมันโหมลุกไหม้ขึ้นมาอีกนะครับ ทางคุณทองคำสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นแม่ของคุณชรินที่เป็นเจ้าของโรงงานเขาบอกว่า เธอเนี่ยเห็นไฟกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วด้านในโกดัง เลยตะโกนบอกคนงานเอาถังดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟแต่ว่าไฟมันไหม้รุนแรงเร็วมาก
ค่ะ
ดับไม่ทันฮะเลยโทรศัพท์ไปบอกลูกชายให้เข้ามาดูแล้วระหว่างที่กำลังลุกไหม้อยู่เนี่ยเธอพยายามที่จะวิ่งเข้าไปเพื่อจะไปเอาของมีค่าจากด้านในออกมาให้ได้ แต่ว่าตอนที่เก็บของอยู่ไม้ที่มันถูกไฟไหม้เนี่ยมันหล่นลงมาแล้วมันไปโดนแขนของเธอญาติๆก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลทำแผลไปนะฮะปรากฏว่า หนังที่แขนเนี่ยหลุดออกมายาวประมาณถึงสิบห้าเซนติเมตรเลยนะฮะ
โอ้ย ค่ะ
ลองฟังคุณแม่เล่าหน่อยนะ
ของ
จะไปดึงของเป็นเยอะไหมครับ
ใช่ หนังมันลอกไปเลยอ่ะ
อ๋อลอกไปเลย อืมแล้วช่วงเวลาไฟไหม้เนี่ย เราทำอะไรกันอยู่อ่ะพี่
นอน
แล้วมันเกิดเหตุได้ยังไงครับ พอจะทราบสาเหตุไหมครับ
ไฟฟ้านี่แหละ
ฮะ
ไฟฟ้าลัดวงจรนี่แหละ
อ๋อ
ลูกชายนะครับซึ่งเป็นเจ้าของโกดังคุณชรินทร์ศิลลาเนี่ยก็บอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากคุณแม่ซึ่งคุณแม่เนี่ยนอนอยู่ในโกดังนะฮะคุณแม่บอกว่าเห็นไฟไหม้โกดังที่เก็บไม้ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะดับไฟให้สนิทได้เพราะว่าด้านในมีทั้งไม้พาเลทที่แกะแล้วเพื่อรอการแปรรูปจำนวนมากแล้วก็มีกองขี้เลื่อยอยู่ด้วยก็เลยทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วและก็ลุกไหม้ไปติดกองขี้เลื่อยด้วยสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรความเสียหายเบื้องต้นครั้งนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าล้านบาทนะครับตั้งแต่ตีสองครึ่งที่บอกตั้งแต่ไฟไหม้ตอนนี้ก็ยังดับไม่ได้เลยนะฮะต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอดเวลา
อาจจะต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าเวลาเกิดอะไรที่มันคับขันเนี่ยเอาชีวิตรอดก่อน
อืม
พวกทรัพย์สินอย่าเพิ่งไปห่วง เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ยังเคราะห์ดี
ใช่ ถ้าเกิดว่าตัวเองได้รับอันตรายมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะ
ใช่
โอ้โฮ มันจะหนักกว่านี้ด้วยนะคะ
มันจะไม่คุ้มเอานะฮะ